FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะทำแบบนี้ลงมาก็ฮาเลย มาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ โดยเริ่มต้นที่ท่านแรก กล่าวว่า วันนี้สาวซุปตาอุ๋งอิ๋งสาวออมแอมนิกกี้ภรรยาพ่อแหลมแม่พญาลำเพลินมาเที่ยวห้างในประเทศญี่ปุ่นชิ้นแรกน้ำผลไม้องุ่นม่วงเจเล่ของใช้ส่วนตัว จ้า คอมเมนต์ที่2กล่าวว่า คอยกดไลค์คนที่ 999 พอดีพี่น้องขอให้เป็นก้าวที่ดีครับกำลังใจทีมงานครับพรุ่งนี้กลับไทยแล้วเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ FC ลูกสาวคนเก่ง คอมเมนต์ที่3กล่าวว่า โอ้ยดีใจได้เป็นเมนแรกช่องสาวน้อยถ่ายอีหลาน้อยนำอีกฮันก็อีหลาน้อย คอมเมนต์ที่4กล่าวว่า รักไม่มีข้อแม้นี้คือลูกสาวคนโตของพ่อโจแม่นุชคือบอสน้อยของวงสาวน้อยเพรดบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ในเมื่ออุ๋งอิ๋งสร้างกระแสและคือคนที่นำพาสปอนเซอร์เข้าวงทั้งสองวงบริบทของคนในวงควรภูมิใจที่มีงานและมีเงินดังนั้นบริบทของใครที่มักสร้างปัญหาให้วงก็ปรับปรุงตัวซะเพราะผู้บริหารเขาลงทุนเม็ดเงินหากเสียหายเรื่องเดียวมันส่งผลกระทบต่อองค์กรแน่และเวลามีคลิปช่องหลักขององค์กรแดนเซอร์ศิลปินในวงก็ให้ช่วยกันมาดูบ้างหรือกลุ่มปิดก็ช่วยกันโปรโมทบ้างถ้าหากคนในองค์กรไม่ช่วยกันจะหวังพึ่งแต่ FC พลังรักพลังเอ มียบแต่ไม่ต้องห่วงเพราะพวกเราสนับสนุนช่องหลักเต็มที่พวกแซก็เข้าใจบริบทของคำว่าคนนำพาองค์กรไปข้างหน้ากับบริบทพวกอิจฉาอันไหนมันควรสนับสนุนมากกว่ากันบอสน้อยอุ๋งอิ๋งบอสน้อยลำเพลินบอสน้อยลำแพนบอสน้อยอยู่ถูกต้องที่สุดค่ะอยู่องค์กรเดียวกันต้องช่วยกันมีอะไรทำได้ก็ต้องทำแบ่งเบาภาระวงมีงานเยอะเราก็มีรายได้เยอะไปด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่ง ครับ คอมเมนต์ที่5กล่าวว่า สงสารลูกสาวหางานเป็นแม่เหล็กของวงสุดท้ายมาเจอสัมภเวสีขี้อิจฉาตามแซะทั้งที่วงและองค์กรดังเปรี้ยงกำเนิดวงสองก็เพราะอุ๋งอิ๋งเพราะพ่อลูกคู่บุญไม่เชื่อลองไปสุ่มถามดูได้เลยวันนี้ช่องหลักลงคลิปอะไรบ้างจะตอบได้ไหมเชื่อเลยตอบไม่ได้เพราะคนกลุ่มนี้เอาแต่ตัวเองไม่สนใจองค์กรแถม FC ก็สร้างปัญหาป่วนไม่หยุด คอมเมนต์ที่6กล่าวว่า นิกกี้ สมมุติว่าเราเหนื่อยเราแล้วหมดแรงคิดอะไรไม่ออกไปไม่เป็นให้เราคำนึงอยู่เสมอว่าเราตั้งอยู่ในขอบเขตขององค์กฎหมายขอบเขตความถูกต้องอยู่ในสิ่งที่ดีเสมอนะครับในขอบเขตที่คิดดีทำดีถูกต้องครับผม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แม้ขวดโคโลนมันใช้ประโยชน์ได้ในยามวิกฤตนะมีประโยชน์นะและอย่าคิดลึกละ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อีหลาบอขึ้นเวทีบอแต่งตัวเด้อเอาแบบธรรมดาของเธอและอย่างว่าและนางเอกน้อยสวยๆต้องให้พี่อจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า กำลังใจให้ทุกคนจ้าเที่ยวให้สนุกกลับบ้านเราด้วยความปลอดภัยทุกคนจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สวยทั้งพี่และน้องลูกสาวใหญ่พ่อโจแม่นุชสวยขึ้นทุกวันเลยลูกสาวจะพารวย 1,000 ล้านแน่นอน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ชักจะเหมือนทัวร์จีนขึ้นทุกวันเสียงดัง นายอย่าเด้ออย่าดราม่าเด้อขอร้องเตือนได้บอกได้ขออนาดราม่าเด้อครับ อย่าดราม่าครับดูเพื่อความบันเทิง ถ้าไม่อยากดูอย่าเข้ามาดูไปดูทัวร์คนใบโน่นไปไปจ้าขอโทษที่เสียงดัง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ผมไม่เคยรักนักร้องคนไหนมาก่อนขนาดนี้นักร้องนักแสดงมีคนสวยมากมายแต่ไม่เป็นธรรมชาติเท่านี้อยู่ง่ายกินง่ายยังไงก็ได้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สองพี่น้องสี่อน่ารักมากๆค่ะเที่ยวใกล้สนุกนะคะทุกคน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ทุกวันนี้พี่อุ๋งอิ๋งน้องลำเพลินน้องลำแพนคือลูกสาวของซอนุชกับพ่อโจของแท้ที่รอบริหารวงหมอลำต่อไปและรอรับมรดกจากแม่นุชพ่อโจแบบไม่มีเงื่อนไขแบบถูกต้องตามกฎหมายไทย FC รักและเอ็นดูทั้ง3คน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านที่เจแปนนะครับที่รักและเอ็นดูเมตตาลูกสาวของพวกเราขอให้ช่วยกันดูแลลูกสาวของพวกเราให้เดินก้าวหน้าที่หลักขั้นทุกๆเวทีในโลกใบนี้ทุกๆเวทีที่ลูกสาวพวกเราไปทำการแสดงขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC นอที่นั้นๆช่วยกันดูแลลูกสาวพวกเราให้ดีๆนะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สงสารเธอนิกกี้พี่แก่แล้วจะให้พี่ดูแล้วเกือบช็อกทุกคลิปมันแย่เลยพี่กลัวช็อกอย่างที่น้องตั้งชื่อคลิป5555แทบช็อกไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะทำแบบนี้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น้องอ ยังแต่งตัวไม่แข็งแรง ต้องให้ FC ช่วยน่าจะดีใครมีไรสวย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แม่พิษเบาเสียงหน่อยคนญี่ปุ่นเขาเงียบๆอย่าให้เหมือนทัวร์จีนเด้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า มันมีวิธีใส่ชุดยูกาตะอยู่จ้าใน YouTube ที่ยาวๆจะพอดีฝากบอกลูกสาวด้วยจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สวัสดีครับยามสายมาแล้วบอสน้อยอุ๋งอิงรัตนาพรลูกสาวบอสโจชอนุชพี่สาวลำเพลินลำแพนพ่อเอกแม่หน่อยยายและมอแม่นุ้ยอ้ายเข็มนางเอกสาวออมแจ้มพีบนิกกี้ขอบตาดำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเที่ยวให้สนุกสนานกินให้อร่อยกันนะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อุ๋งอิงมากับเอ้ยหยอมแอมคือเด็กเมืองอยู่กับเอ้ยก้อยคือลูกสาวติดพ่อตามบ้านบ้านอยู่กับเอ้ยหมอนอิงคือเด็กน้อยตามประสาบ้านบ้านน่ารักดีค่ะได้ยิ้มมีความสุขมากนะค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แต่งชุดญี่ปุ่นขืนร้องเพลงคงน่ารักมากๆเลยจ้าลูกสาวน่ารักมาก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ลดข้าวเหนียวน้ำตาลเยอะกินชาบูผักเยอะๆน้ำซุปก็อิ่มแทนข้าวได้เยอะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อีหล่าสวยน่ารักสุดยอดสุดปังมากๆครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พี่นิกกี้ดูแลน้องดีมากเลยขอบคุณทีมงานทุกคนดูแลน้องอันไหนที่น้องไม่รู้ก็คอยบอกคอยสอนเฮงเฮงป้งป้งเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุขสมหวังรวยรวยรวยปลอดภัยไปกับอีหลาทุกท่านครับผม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสโจมิจฉาชีพไปกวนวงสาวน้อยเด้อจ้ากลับมาได้แล้วจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คุณนิกกี้ให้อีหลาเล่นโยคะจะกระชับสัดส่วนดีมากค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เอาเหรียญชื่อของให้หมดกลับเมืองไทยแลกไม่ได้เสียดายต้องสะสมไว้ไปรอบต่อไป คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า หาของแล้วอยากได้อะไรจัดจัดกับมีโอกาสแล้วกับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ใช่เวลาให้คุ้มเด้อจราเพชรบ้านแพง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น้องอุ๋งอิ๋งไม่ชี้ของไปฝากแม่ปีหรือลูก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เสียงดังมากเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยเสียชื่ออุ๋งอิ๋งหมดเลย ฮ่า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 อย่าเครียดดูเพื่อความบันเทิง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ต้องบอกว่า Excuse can I take to with you ขอโทษฉันขอถ่ายกับคุณได้ไหมคะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สองเอ้ยน้องแต่งตัวน่ารักมากคะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า2 นาทีเกือบ300คนดูคักโพด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แม้ขวดโคโลนมันใช้ประโยชน์ได้ในยามวิกฤตนะมีประโยชน์นะและอย่าคิดลึกละ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เที่ยวให้สนุกนะคะทุกคนก่อนกลับเที่ยวให้เต็มที่เลยคะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ที่ไหนมีอือหลาที่นั่นจะตามดูทุกคลิปจัดมา คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เหรียญต้องใช้ให้หมดนะครับแลกไม่ได้เด้อ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น้องออมแอมแต่งตัวน่ารักจังเลยอีหลาก็น่ารักค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เดินทางปลอดภัยครับทีมงาน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ปรึกษาแม่เฟรินสิลูกอยากผอม ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ